โอ้โหดูดิความเงาแวบเป็นไง เงาวับกับตานะครับผมวันนี้นะครับทาง Dragonfly นะครับมีใบมีดตัวใหม่มาให้พี่ๆได้จัดกันอีกแล้วครับผมนี่เลย ที่มือผมนะครับจะเป็นใบมีดสำหรับตัดหญ้านะครับหรือว่าตัดข้าวดีดนั่นเองนะครับผมเหมาะมากนะครับสำหรับพี่ๆชาวนานะครับที่ยังใช้เคียวหรือใช้มือในการดึงข้าวดีดนะครับวันนี้ Dragonfly มีเครื่องทุ่นแรงมาให้พี่ๆเรียบร้อยครับนี่ ดูฟันครับตัวนี้มีขนาดยี่สิบสี่ฟันนะครับผมนี่ดูเดี๋ยวให้ดูตัวฟันนะครับ นี่ เป็นฟันเลื่อยฟันฉลามอย่างคมเลยครับนี่ นี่ครับเป็นเหล็ก เอส เค ห้า ชุบแข็งอย่างดีนะครับผมรับรองว่าไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวสูงๆหรือว่าจะเป็นต้นหญ้าประเภทแบบนี้นะครับ สูงๆแบบนี้ รับรองว่าเหวี่ยงทีเดียวหายหายหมดแน่นอนครับผมนี่แล้ววันนี้นะครับทาง Dragonfly มีจำหน่ายทั้งหมดสี่ขนาดนะครับก็คือสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วยี่สิบสองนิ้วและยี่สิบสี่นิ้วแบบในมือผมนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับตะกร้าสายล่างพร้อมนะครับไปกดได้เลย
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly